เปิดหน่อยละกันไม่ได้เปิดมาพักใหญ่ละ อะไรอ่ะ ลูกค้าโอนสกอตหญิงมาแล้วอ๋อ โอเค จัดไปเพราะว่าเหลือลูกสุดท้ายสกอตหญิงป้ายเหลืองเหลือลูกสุดท้าย อ่ะลูกค้านี่นะกางเกงสี่ห้าส่วนผ้าเอวยางยืดล้วนป้ายจับมือ มันต้องยืน
เขาลงเขาลงเขาลงเขา
ต้องยืน นี่นะคะเป็นเอวยางยืดนะลูกค้าปกติที่เห็นรีวิวกันบ่อยๆนั่นจะเป็นเอวแบบ กระดุมปนยางยืดใช่ไหมแต่นี้จะเป็นแบบกระสอบที่เป็นเอวยางยืดเลยนะคะ เนี่ยลูกค้าดู เกรด เอ สภาพใหม่นะคะ แต่ว่ารุ่นเนี้ย หายากนะ ถ้าเป็นเอวยางยืดล้วนนะหายากมากเลยลูกค้าส่วนมากจะเป็นแบบรวมนะคะหรือไม่ก็เอวกระดุมนะ อันเนี้ย ลูกค้าได้เป็นเอวยางยืดเลยนะคะทั้งลูกนะ สองพันเก้าร้อย นะคะใครรับกระสอบรีวิวพิมพ์เลยรีวิวส่งฟรีส่งได้วันนี้เลยอุ้ยลูกค้าสีเขียวสวยมาก โอ้ย สีเขียวสวยมากแล้วดูความสะอาดนะคะ ได้งานเกรด เอ นะลูกค้าใหม่จริง แต่รุ่นเนี้ยมันประมาณร้อยร้อยเท่าไหร่ร้อยร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบตัวลูกค้าคัดเอาแค่ร้อยตัวก็พอนะคะในหนึ่งกระสอบก็คือลูกค้าคัดเอาตัวสวยๆสักร้อยตัวนะ ขายตัวละแปดสิบบาทก็ได้แล้วลูกค้าค่ะ นี่ดู โอ้ยสีฟ้าสวยมากใหม่นะ ลูกค้าดูความใหม่เลยดูความสด สีรวมนะคะนี่เขาจะมีสีคุมโทนด้วยเขาจะมีสีสันด้วยนะคะ โอ้ยสวยจังเลย ไซส์ก็จะรวมๆมาให้เลยแต่ว่างานสะอาด งานสะอาดนะคะเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียมีบ้างนะคะลูกค้า อย่างที่หนูบอกนะกระสอบหนึ่งอะได้ประมาณร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบตัวพี่คัดเอาสักร้อยตัวที่เหลือถ้ามันเสียมันเปื้อนมันเลอะมันยางมันใช้ไม่ได้พี่ทิ้งไปได้เลยนะคะ ร้อยตัวก็กำไรแล้วค่ะ สองพันเก้าร้อย นะคะ เอาไป สองพันเก้าร้อย บาทพอนี่ดูยางยืดสวยๆอุ้ย สวยอะ ผ้าใหม่ๆเลยค่ะ โหสีขาวตัวนี้น่ารักมากพี่ สีขาวขาวจั๊วเลยมีกระเป๋าด้านหลังแล้วมี มีแต่งตรงเนี้ยเป็นเปียนะคะน่ารักมากเลยของจริงสวยมาก ของจริงสวยมากเลยสีขาว
อ่า
สวัสดีค่ะใครอะ <laughs> สวัสดีค่ะลูกค้านี่ดู อยากได้นะสีขาวอะอยากใส่นะแต่ น่าจะไม่ถึงครึ่งวันก็เลอะแล้วอะเป็นคนที่ใส่สีขาวไม่ได้ ตัวนี้เป็นเหมือนผ้าลินินเลย อ๋อ ลินินผสมเลยอนค่ะ เห็นไหม บางตัวเป็นลินินผสมนะคะ สีขาวสวยเลย เวลาลูกค้าดูงานนะ ถ้าดูสีขาวอะ ถ้าสีขาวสะอาดอะ ใช้ได้นะคะลูกค้า เพราะเวลางานสีขาวจะเลอะง่ายมาก ดูตัวนี้ใหม่มือหนึ่งยังไม่ได้ใส่เลยครับผม ใครรับพิมพ์เลย รับรีวิวได้เลยนะคะ ว้าว ใหม่กริบครับตัวนี้ยังไม่ได้ใส่เลยสีฟ้า เห็นไหม ลูกค้าดู สีดำตัวนี้ อ่า พี่ พี่สาริกา พี่สาริกาป้ายจับมือ พี่สาริกาสวยนะ นี่ดู งานยังไม่ได้ใช้เลยอะ สีดำตัวนี้ยังไม่ได้ใช้ เมื่อกี้ก็ยังไม่ได้ใช้เลยสีฟ้านะคะ ป้ายห้อยเป็นพวงแบบนี้เลย เอาไป สองพันเก้าร้อย ค่ะพี่ จริงๆหนูขายอยู่ สามพันหนึ่งร้อย นะ จริงๆงานมันมาเนี่ยหนูต้องขาย สามพันหนึ่งร้อย นะคะพี่ หนูโปรโมชั่นให้เหลือ สองพันเก้าร้อย ค่ะ เป็นเอวยางยืด สี่ส่วนห้าส่วนนะคะ ป้ายจับมือนะ มีของเยอะนะคะ รุ่นนี้หนูมีสต็อกเยอะ ใครใช้ของเยอะๆทักมาได้เลย หนูมีลูกค้าซื้ออยู่ อ้าว รับครับ โอเค พี่ธวัชชัย พี่ธวัชชัยรับนะคะ น้องแอดมิน น้องแอดมินดูพี่ธวัชชัยให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อ่ากระสอบรีวิวขายแล้วนะทีนี้ อ่า ใครสนใจได้กระสอบใหม่แล้วนะ มีเยอะนะคะ รุ่นนี้หนูมีเยอะ มีลูกค้าประจำอ่ะ ใช้เดือนหนึ่งประมาณสามสิบลูกได้มั้ง มีอยู่คนนึง เขาจะสั่งทีละ ห้าลูกหกลูกห้าลูกหกลูก เดือนหนึ่งแบบใช้เยอะนะ ขายดีนะคะ ว้าว ตัวนี้จะเป็นผ้าลินินร้อยพี่ มันจะมีบ้างนะคะ แบบบางคนถามจะมีสิทธิ์เจอผ้าลินินไหม มีสิทธิ์ที่จะเจอ สรุปจำนวนให้หน่อยได้เลยพี่เดี๋ยวหนูนับจำนวนให้นะ ลินินร้อย เดี๋ยวหนูรีวิวเสร็จหนูนับนับให้นะพี่นะ สีขาวลินินตัวนี้สวยมาก โอ้พี่ งานใหม่ป้ายห้อยอีกแล้ว บางตัวนะคะ ไม่ใช่ทุกตัวนะพี่นะ บางตัวอาจจะยังไม่ได้ใช้งานนะคะ เกิดขึ้นได้พี่ นี่ ความป้ายแบบยังติดอยู่ แต่งานเนี่ยมันจะค่อนข้างสะอาดเพราะเป็นงานเกรด เอ นะคะ อย่างที่หนูบอกเลยพี่คัดได้สักหนึ่งร้อยตัวก็สบายแล้วนะคะรุ่นนี้ แต่งานสวยงานสะอาดของเพิ่งลงนะคะ ใครที่ จะลองขายเอาเลยพี่ พร้อมโอนได้เลยพี่ทักแชทได้เลยนะ เดี๋ยวน้องแอดมินแจ้งยอดโอนไปนะคะ ทักข้อความเลย แอดมินน่าจะอยู่หลังบ้านกันอยู่นะตอนนี้ เอ่อขอดูหน่อยเอ่อลินินผสมเลยอนตัวนี้พี่ลินินผสมเลยอน บางตัวนะบางตัวก็เป็นคอตตอนบางตัวลินินผสมเลยอนลินินผสมคอตตอนอะไรอย่างเงี้ยคะกัน บางคนถามไงว่าผ้าเป็นแบบไหนนะ ผ้าเนื้อผ้าอะไรนะคะ จริงเขาคืองานคอตตอนแหละแต่อาจจะมีผสมบ้างเนี่ยอย่างที่หนูบอก อ่าลินินผสมเลยอนนะคะ บางคนชอบถามอ่ะพี่หนูก็ อธิบายให้ฟังให้ละเอียดนะคะสีเขียวตัวนี้สวย รุ่นนี้เป็นสินค้าขายดีเลยลูกค้าขาไซส์มีรวมทุกไซส์เลยนะคะเป็นเอวยางยืดนะ โอ้ my gosh มาอีกแล้วพี่ งานแบบหลุดเหมือนหลุด คิว ซี นะคะ เนี่ยอันนี้คือยังไม่ได้ผ่านการใช้งานพี่กระดุมอะไหล่ยังยังอยู่อะไรอย่างเงี้ยพี่สามารถ ทำราคาได้นะคะ เนี่ยสามารถแบบเอ้ยมันเป็นงานหลุด คิว ซี หรือเป็นงานอะไรอย่างเงี้ยถ้าตัวไหนที่มีงานป้ายห้อยมาแบบนี้นะ โอ้โห ป้ายจับมือ ป้ายจับมือเป็นอย่างนี้ป้ายจับมือสร้างเรื่อง จริงหนูขายแบบขายไปเยอะมากพี่ยอดขายปังมากนะรุ่นเนี้ย คือไม่ค่อยได้รีวิวแต่ยอดขายลูกค้าสั่งซ้ำสั่งซื้อซ้ำตลอดนะคะนี่งานป้ายแบบ งานป้ายอย่างเงี้ยยังไม่ได้ใส่บางตัวนะพี่นะหนูย้ำว่าบางตัวนะอุ๊ยตกใจหมดเลยลูก โหสวยมากเลยพี่งาน ซี เค ตัวนี้ งานงานแม่ ซี เค นะคะโอ้โห ซี เค สวยๆบางตัวก็เป็น แบนๆนะคะ ตัวนี้สีเหลืองนะสีเหลืองน่ารักมากเลยอุ้ย มีงานปักด้วยพี่ตัวนี้ปักที่ปลายขานะคะ ว้าวเห็นไหม ปักที่ปลายขาด้วยตัวนี้บางตัวอาจจะมีงานปงงานปักเอาไปคัดแยกเอานะคะพี่ แต่งานโดยรวมสะอาดอยู่แล้วนะคะป้ายนี้ นี่ สีสันมีบ้างนะคะส่วนมากจะออกทางสี สีโทนสุภาพเรียบร้อยสีคุมโทนนะคะ นี่สีอย่างเงี้ย สีที่ใส่แบบ ง่ายๆนะคะอันนี้สีเขียว เขียวแบบเขียวสวยอะพี่ แดง แดงเลยนะ แดงเลยนะ เนี่ยแม่บ้านชอบมากนะพี่นะ กางเกงแม่บ้านที่แบบ แม่บ้านชอบอะ เป็นอะไรที่ขายได้ตลอดเลยอะ ขายได้ทั้งปีนะคะ ลงตลาดนัดลงตลาดเช้าตลาดเย็นหรือออนไลน์นะพี่เหมาะเลย แม่บ้านนะชอบเลยอะพี่ เออโอ้เรียบร้อยอู้ไวมากเลยขอบคุณค่ะคุณพี่เดี๋ยวหนูจะส่งให้วันนี้เลยนะ นับหน่อยนับหน่อย นี่ อ้าวตัวนี้ก็งานปักค่ะเธอฉันมองไม่เห็น งานปักพี่ นะบางตัวอาจจะเป็นงานปักนะคุณพี่คัดเอาแยกเอานะ เพราะว่าอะไรไหมเพราะว่างานปักกับบางคนเขาบอกว่าเขาอะขายได้แพงนี่ ป้ายห้อยชื่นชมเพจนะครับจำนวนและคุณภาพขอบคุณค่ะคุณพี่ขอบคุณค่ะได้ครบทุกตัวแน่นอนค่ะพี่หนูให้หมดเลย ไม่ต้องห่วงนะถ้าแบบลูกค้ารับกระสอบรีวิวคือได้ครบ ทุกตัวนะ <laughs> หนูโชว์ให้ดูหมดเลยพี่ ขอบพระคุณสำหรับคำชื่นชมนะคะ ติได้ชมได้นะพี่นะติได้ชมได้ พร้อมรับฟังค่ะ นี่ลินินผสมเลยอนอีกแล้วเห็นไหม ลินินเลยอน อุ้ยสวยนะ สีอย่างเงี้ยสวย สีขายดี ใครที่จะสั่งของสั่งได้เลยนะคะพี่หนูได้รอบส่งวันนี้แล้วนะ เมื่อวานเนี่ยขนส่งหยุดกันหมดเลยพี่ ขนส่งหยุดกันหมดเลย หยุดชดเชยวันนี้เปิดละสีขาวสวย วันนี้เปิดปกติแล้วนะจ๊ะสั่งของกันได้เลยอันนี้ก็น่าจะผสมเห็นไหมลินิน ลินินผสมเนี่ย ผ้าแบบ จับผ้ารู้เลย สภาพดีนะเห็นไหมลูกค้านี่ก็น่าจะเหมือนกันเนี่ยเนาะเลยเนาะ ก็จับภาพนะไอ้จับผ้าไปนะ โอ้ลินินร้อย <laughs> อันนี้ไม่ผสมอันนี้ลินินร้อย ลินินร้อยครับ บางตัวถ้าตัวไหนเป็นลินินร้อยก็คัดเอานะลูกค้า นี่สีดำดำสนิทค่ะดำแบบใหม่ๆเลยค่ะ อ่าเนี่ยเวลาหนูจับผ้านะพี่หนูจะแบบเป็นคนที่จับผ้าแล้วจะชอบดูว่ามันคือผ้าอะไร นี่ผสมลินิน ลินินผสมผ้ามันจะแบบ ไม่เหมือนใคร นี่ เห็นไหม บางตัวก็เป็นคอตตอนร้อยคอตตอนผสมลินินลินินผสมเลยอนอะไรก็ว่ากันไปนะ ถ้าใครว่าเอ้ยเนื้อผ้ามันเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย ผ้าใส่สบายนะคะพี่ผ้าดีใส่สบาย หืม งานปัก นี่โอ้โหตัวนี้สีดำแล้วเป็นงานปักสวยมากนะคะรีดขึ้นมาหน่อยนะพี่นะรีดขึ้นมาหน่อยนี่จะสวยเลย ตัวที่หนูถือนี่ผ้าคอตตอนร้อยนะ หนูดูมาเมื่อกี้ คอตตอนหนึ่งร้อยนะคะ ให้ดูพี่จะได้เห็น ลูกค้าชอบถามเนื้อผ้า บางตัวเป็นกระเป๋าข้างคาโก้นะคะ พี่คัดเลยตัวสวยๆแจ่มๆบางคนขายตัวละร้อยเลยนะรีดขึ้นมา บางคนรีดหัวผ้าได้ตัวละร้อยนะคะ หางผ้าขายไปเลยยี่สิบสามสิบก็ได้แล้วพี่กำไรอยู่ตั้งอยู่ที่หัวผ้าตั้งแต่ หัวผ้าแล้วแหละ ต้นทุนต่ำกำไรดีนะคะตัวนี้ต้นทุนไม่สูงนะคะ ตัวไหนเปื้อนเสียซักซ่อมไม่ได้ทิ้งไปเลยนะพี่นะ อันนี้ผ้ามันดีมากเลยคอตตอนผสมสแปนเด็ก ต้นผสม สินค้าแบบขายดีขายง่ายนะคะ ผ้าอะไร ลินินผสมเลยอน เนี่ยลินินผสมเลยอนผ้ามันจะ ผิวๆหน่อยอะพี่ ลินินผสมเลยอนนะตัวนี้นะพยายามให้ดูลูกค้าชอบถามหนูอะ <laughs> หนูอธิบายไม่ถูกบางทีอะพี่ ผ้ามันเป็นผ้าแบบประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย โอ้ งานเขาดีเวอร์ ป้ายเอ่ยแท็กเถิกอะไรเขาแบบ งานปัง เนี่ยพี่ งานเขาอะ เรียบอ่าหรูและดูแพงนะคะ เนี่ยงานป้ายงานอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม เหมือนงานในห้างอะพี่ขายในห้างอะไรอย่างเงี้ย ผ้าดีดี เวลาเราเอาไปขายอะเรารีดแขวนอย่างเงี้ยลูกค้าจับผ้าเขารู้อยู่แล้วพี่ คนที่เขาจะซื้อใส่เขาจับผ้าไปเขารู้อยู่แล้วผ้าดีนะคะ <coughs> โอ้โห ตัวนี้งานปักทั้งตัวเลยเป็นปักดอกไม้ทั้งตัวเลยนะคะ ปักดอกไม้ทั้งตัวเลยตัวนี้ สีชมพู ลูกค้าเอาไปคัดเอาไปรีดสวยๆอีกทีนะ คัดแยกโทนสีก็ได้ค่ะสีสีสันสดใสสีคุมโทนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เหมือนลินินเลยแต่ป้ายหาย งานปักอีกแล้วจ้ะ งานปักค่ะ ปักที่ปลายขานะจ๊ะ งานคาโก้ค่ะ บางตัวมีคากระเป๋าข้างนะคะ เป็นงานคาโก้ โอ้สีม่วง ชอบผ้าอย่างเงี้ยผิวๆนิ่มๆน่าจะผสมเลยอนอะไรเงี้ย ใส่สบายมากเลยพี่ ไม่อึดอัดอะ ผ้าทิ้งตัว ให้ดูได้ทุกตัวเลยพี่หนูให้ดูได้ทั้งลูกนะ หนูโชว์ทั้งลูกเลยเนี่ยใครที่อยากได้ได้สั่งได้เลยสวัสดีค่ะพี่ไบโอพี่ไบโอส่งวันนี้นะ เจ้ เจ้ลูกนี้ไปละ เจ้หนูมี
อืม อันนี้ก็น่าจะลินินร้อย
มีอยู่เดี๋ยวหนูให้เดี๋ยวหนูให้เจ้เดี๋ยวหนูทักหาหนูมี ไอ้นี่อยู่กางเกงเมื่อวานก็สวย
อันนี้ก็ อันนี้ลินิน
ลินินเหรอ
ไม่รู้ ไม่ใช่ไม่ต้อง ไม่ชอบ
ลินินร้อยนี่ไงตัวนี้ก็ลินินร้อย
ไม่เห็นมีใครบอก
ลินินร้อยตัวเล็กๆหน่อย บางคนชอบถามไงพี่ลูกค้าหนูหลายแบบยังไม่เคยสั่งชอบถามว่า มีลินินไหมมีลินินไหมแล้วด้วยความที่ว่า มันมีแหละนะคะมันมีแต่หนูก็ไม่สามารถการันตีได้ว่ามีเยอะมีน้อยหรือมียังไงนะคะบางลูกอาจจะมีเยอะบางลูกอาจจะมีน้อยหรือบางลูกอาจจะไม่มีก็ได้เพราะว่าป้ายมันคืองาน cotton นะพี่เนี่ย cotton ร้อยอย่างเงี้ย
ผมว่า
เพราะว่าป้ายเขาเขียนมาเลยคำว่า
ผมว่า
cotton มาเลยนะคะเขาไม่ได้เขียนว่าลินินอย่างเงี้ยพี่จะให้หนูแบบไป confirm เลยว่าโอ้ลินิน เยอะลินินอะไรหนูพูดไม่ได้นะ มันดูแบบ มันดูไอ้นี่อ่ะ <laughs> มันดูไม่ดีไม่อยากพูด
ป้ายอ่ะป้าย
อ่ะป้ายหาย นี่ โอ้มีหลากหลายสีนะคะเห็นไหม
เฮ้ย
ป้ายปิง โปรโมชั่น สองพันเก้าร้อย นี่ลูกค้า ติดปะ
ติดดิเต็มมือเลยอ่ะ
<laughs> อ่ะพี่เจนปิดกล้องพี่เจนไปก่อนสนใจรีบสั่งเลยนะคะ